ชัชชุอร โมกศรี นักตบสาวทีมชาติไทย ปัจจุบันสังกัดสโมสรซาริเย่ เบลิเยริซี่ เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ชัชชุอรเข้ารับการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 โดยมีความสามารถพิเศษด้านกีฬา ประเภทกีฬาวอลเลย์บอลตามโครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านกีฬาของกองการศึกษาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยที่นายเอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีมีนโยบายส่งเสริมด้านกีฬา เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพและสามารถใช้ในการกีฬาพัฒนาไปสู่อาชีพได้ ซึ่งชัชชุอรในขณะนั้น ได้เข้ารับการฝึกวอลเลย์บอลโดยมีอาจารย์เฉลิมชาติ รุจิเชา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส เป็นผู้ดูแลและฝึกสอน โดยทางโรงเรียนได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลทั้งระดับกีฬาท้องถิ่น ระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง สโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา ATCC เป็นทีมวอลเลย์บอลที่เข้าร่วมการแข่งขันลีกอาชีพในประเทศไทย โดยมีจรัสเนียมทับทิม และชำนาญดอกไม้เป็นผู้ฝึกสอน ได้เล็งเห็นแววความสามารถจึงนำชัชชุอรมาพัฒนา แม้ด้วยวัยเพียงแค่ 14 ปี แต่ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะสามารถเข้าร่วมฝึกซ้อมกับนักกีฬาคนอื่นในทีมได้เป็นอย่างดี จนสามารถพัฒนาขึ้นเป็นผู้เล่นตัวหลักให้กับสโมสรได้ และได้ลงทำการแข่งขันในเกมแรกของการเปิดฤดูกาลโดยพบกับทีมอุดรธานี ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2558 ชัชชุอรได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2015 ที่จัดขึ้นณประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งทีมของเธอเป็นฝ่ายชนะทีมชาติญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศด้วยคะแนน 3-2 เซต ส่วนในรอบชิงชนะเลิศ ทีมของเธอเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับทีมชาติจีนด้วยคะแนน 3-1 เซต ต่อมาในปีพุทธศักราช 2560 ชัชชุอรได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2017 ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย ซึ่งทีมชาติไทยได้อันดับที่ 2 โดยในรอบชิงชนะเลิศเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นด้วยคะแนน 2-3 เซต นอกจากนี้ เธอยังได้รับรางวัลหัวตบสาวยอดเยี่ยม ต่อมา ชัชชุอรได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชีย 2017 ที่จัดขึ้นณประเทศคาซัคสถาน ร่วมกับสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรี ซึ่งทีมของเธอได้รางวัลชนะเลิศ เป็นฝ่ายชนะทีมจากสโมสรฮิชามิชิสปริงด้วยคะแนน 3-1 เซต และเธอยังได้รับรางวัลนักตบหัวเสายอดเยี่ยมด้วย และในเดือนสิงหาคม เธอได้เข้าแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2017 ที่จัดขึ้นประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งทีมชาติไทยได้อันดับที่ 2 โดยในรอบชิงชนะเลิศเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นด้วยคะแนน 2-3 เซต ในเดือนพฤศจิกายน 2560 นั่นเอง ชัชชุอรได้ทำหน้าที่ร่วมกับทีมโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนกฟผ.ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย 2560 ซึ่งชัชชุอรได้มีส่วนช่วยให้ทีมเป็นฝ่ายชนะทีมโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ในรอบรองชนะเลิศด้วยคะแนน 3-2 เซต นอกจากนี้เธอยังได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าอีกด้วย ในปีพุทธศักราช 2561 ชัชชุอรได้เข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตมหาสารคาม คณะศิลปศาสตร์ครับ นี่ก็คือเรื่องราวของชัชชุอรที่ทางช่อง Kick to Ball ได้เอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟัง หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย คุณเป็นอย่างมากครับสำหรับคลิปนี้หากขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องและทางกับผม ขออภัยที่ด้วยกันสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ